ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ปราสาทหินพนมรุ้งอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์เป็นเทวสถานที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 15 โดยพระเจ้าราเชนทรวรมันที่ 2 เป็นเทวสถานของพระศิวะเจ้า โดยใช้แผนภูมิจักรวาล สมมุติปรางปราสาทเป็นเขาไกรลาศทั้งตัวปราสาทเองก็ตั้งอยู่บนปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิท ต่อมาราวพุทธศตวรรษที่ 17 พระเจ้านเรนทราทิตผู้เป็นต้นตระกูลของสุริยะวรมันที่ 2 ออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตที่นี่ จนถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จึงเปลี่ยนเป็นวัดทางมหายาน มนต์ขลังของพนมรุ้งคือความอลังการและความสวยงามที่แฝงความศักดิ์สิทธิ์ความขลังให้แก่ผู้ที่มาเยือนตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงสะพานนาคราชท่านจะพบพญานาคแผ่พังพานงามสง่าถือเป็นคติที่เชื่อกันว่าสะพานนาคนี้คือเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับศิวโลกเมื่อเราเดินผ่านเข้าไปจะพบจุดศักดิ์สิทธิ์คือดอกบัว8กลีบที่ถูกตีความว่าเป็นแผนผังจักรวาลกลีบทั้ง8คือทิศทั้ง8ของจักรวาลเปรียบได้กับเป็นจุดแห่งความบริสุทธิ์และความอุดมสมบูรณ์ประชาชนทั่วไปก็จะมาตั้งจิตอธิษฐานตรงจุดนี้ลึกเข้าไปเราจะเห็นปรางปราสาทที่หน้าบันเป็นรูปศิวะนาฏราชจุดนี้พระศิวะคือผู้ควบคุมจักรวาลทั้งหมดการร่ายรำของพระองค์คือการสร้างการดำรงการเคลื่อนไหวและการสิ้นสุดของจักรวาล แต่ละสิ่งที่จารึกลงบนแผ่นหินล้วนเป็นปรัชญาแห่งจักรวาลทั้งสิ้นจึงทำให้เขาพนมรุ้งเป็นสถานที่น่าศึกษาและเป็นสถานที่ที่ท่านสามารถมาสัมผัสกลิ่นอายแห่งความศักดิ์สิทธิ์หรือไกรลาสบนโลกมนุษย์ได้อย่างดี
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro.